พาไปดูรถเปิดตัวใหม่ในจีนนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังเปิดจองกันอยู่ นั่นก็คือ AVATR ศูนย์หก
ครับ
ครับ เป็นซีดานนะครับของทางฝั่ง
ครับ
ซี เอ ที แอล อันนี้เกิดความร่วมมือกัน สามเจ้า
ครับครับ
ซี เอ ที แอล ฉางอัน แล้วก็หัวเว่ย
หัวเว่ย อ่าฮะ
ออกเสียงผิด
ฮะ
วาเว่ย
อืม
นะฮะยังว่างเนี่ยเรายังเรียกถูกเลย เพราะฉะนั้นต้องเรียกหัวเว่ยให้ถูกด้วย
ครับ ครับ
หัวเว่ยเนี่ยคนไทยเรียกเรียกผิดมาตลอด
อ่าฮะ
ต้องออกเสียงว่า วาเว่ยชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ ทำไมดูเงียบไป ทำไมดูอึ้ง
ออก ออกแบบเดิมก็ดีแล้วล่ะ
อ๋อแบบนี้
แบบเดิมก็ดีแล้วอย่าอย่าไปเรียกให้ถูกเลยอย่าไปเรียกให้ถูกเลยครับ
โอเค โอเคหัวเว่ยหัวเว่ย
เดี๋ยวเขาจะขายลำบาก
นะฮะ อ่ะ AVATR ศูนย์หกครับ จาก ซี เอ ที แอลฉางอันและหัวเว่ยครับ
ครับ
เริ่มเปิดจองล่วงหน้าในจีนแล้วนะครับ
คือบ้านเราเนี่ยรู้จักอ่าอวตารแล้ว
ครับ
เพราะบ้านเราเนี่ยเปิดตัวอวตารรุ่นแรกคืออวตารสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว ครับผม
ซึ่งเป็นรถในทรงเขาเรียกเป็นอ่า ซี เอช ยู วี สไตล์สปอร์ตผมใช้คำนี้ดีกว่ามั้ง
ครับ
เพราะว่าเป็น ซี เอช ยู วี ที่ที่ท้ายไม่ลาดอ่ะ คือตัดถ้าเฉยๆอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ <laughs> นะฮะ ก็ในเมืองจีนเนี่ยขายอยู่ราคาหนึ่งล้านกับสี่หมื่นนะ ไม่แพงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีให้เลือกทั้งแบบ EREV นะครับ มีเครื่องยนต์ปั่นไฟแล้วก็เป็นไฟฟ้าร้อยเป็น
ครับ
บี อีวี
อ่าฮะมีสองทางเลือก
นะครับ
ช่วงนี้ฮิตนะ
ฮะ
ช่วงนี้คือสังเกตรถรุ่นใหม่เกือบทุกแบรนด์ทางฝั่งจีนนะ
ครับ
คือจะพยายามออกรถที่มีให้เลือกตั้งแต่เครื่องยนต์สันดาป
ครับ ใช่
หรือ อี วี ร้อย
ฮะ
ในบอดี้เดียวกัน
ถูกต้อง
อือฮึ
ตัวนี้ฐานล้อ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลนี่เป็น segment ไหนครับ
ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น D D ซีดาน D segment
ดีซีดาน
นะฮะ D คุณผู้ชมมาพูดเนี้ยนึกไม่ออกหรอก ผมว่าง่ายคือน่าจะว่าง่ายถ้าเทียบ
Accord
Accord Camry หรือเจ้าซิล
อ่า อ่า
อ่าในฝั่งจีนเนี่ย
ไซส์นี้
คาร์นั้นฮะ
นะฮะ แต่ทรงสวยนะ ถ้ายิงคันสีส้มเนี่ย มันจะเห็นแบบว่าทรวดทรงองค์เอวนะครับ ผมชอบรถที่มันมีโป่งที่ล้อนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง
จริงจริงๆผมผมไม่อยากพูดว่าทรงเนี้ยผมว่าคุ้นกันหมดแล้ว
สะโพกดินระเบิด
ไม่ผมไม่จะบอกว่ารถทรงเนี้ยคือจีนไม่ได้เป็นคันแรก
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
คือจริงๆไม่อยากจะพูดว่าเหมือนฝั่งฝั่ง
ฮะ
เมืองสตุตการ์ดที่เยอรมันนะ
ก็
ทรงรถ shape เดียวกันเลยฮะแต่หน้าตาเปลี่ยนไปนั่นเองฮะแต่คนดูนะสตุตการ์ดเยอรมันมีแบรนด์อะไรบ้าง
ก็ทรงนี้หมดแหละ ใช่ นะฮะ นี่หลังคามีเซ็นเซอร์ LiDAR ด้วยนะ นี่เป็นไง
อ่าฮะใช่ครับ
ดีกว่าเทสลานะ
เขาให้ LiDAR กันอยู่แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เขาให้
เอาละ ขยี้ไงขยี้
ฝั่งนี้เขาให้ LiDAR แล้วให้กล้องให้ทุกอย่างเลยฝั่งเนี้ยคือใส่เหมือนโกรธกันอ่ะ
อ่า อ๋อ ใส่เหมือนแบบว่าไม่ให้ตำหนิเลยอะ
เออไม่รู้อ่ะคือมันต้องมีทั้งตัวจับได้อ่ะว่างั้นดีกว่านะ
นะแล้วในรถมาพร้อมกับจอใหญ่ สามสิบห้าจุดสี่นิ้วเลยโอ้โหจอเบลิ่มเฮิมเลยนะฮะ
ครับ คือที่บ้านขาดทีวีหรือยังไรจอขนาดนี้
ครับผมตัว EREV เนี่ยนะฮะมอเตอร์เป็น
ครับ
สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลวัตต์
ครับ
นะฮะ สามร้อยสิบ แรงม้าก็ใช้กับเครื่องยนต์
อืม
หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบปั่นไฟเข้าไปอุ้ยเดี๋ยวปั่นไฟอย่างเดียวยังต้องใส่เทอร์โบด้วยเหรอฮะ
ครับ เอาใช่ใช่ใช่เอา
จริงเหรอฮะ
ฝั่งฝั่งด้านทางนี้เขาคือมันเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องยอดฮิตฮะคือคือเวลาทำแล้วเนี่ยเทคโนโลยีไปเทอร์โบก็เทอร์โบหมดทุกรุ่น
ก็ใช้เลย
ก็ใช้ตัวนั้นแหละเราก็ใช้ประจำกันอยู่ฮะ
โอ้โห ปั่นไฟอย่างเดียวใช้รอบ สองสามพัน รอบเองต้องมีเทอร์โบด้วยเหรอครับ
เอ้า จะได้มีพลัง
โอ้โหเอามาเพิ่มแรงม้าชัดๆเลยนะฮะก็ทำให้มีระยะวิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับมีแบตเตอรี่
ครับ
แอล เอฟ พี ของ CATL อยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามสิบเอ็ด
ถึงสี่สิบห้ากิโลวัตต์อยู่ประมาณเขาบอกประมาณก็จริงจริงแบตเฉยๆก็วิ่งเพียวได้แล้วนะ
กิโลวัตต์ เยอะนะให้แบตเยอะนะ วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ
อ่าฮะ
กิโลอ่าแล้วก็ถุงลมช่วงล่าง
ครับ
นะครับส่วนตัวที่เป็น อี วี
ครับ บี วี บี วี จะเป็นเขาบอกว่าจะมีกำลังสูงสุดถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยว
ครับ
ขับหลังเนี่ยจะอยู่สามร้อยสามสิบแปดแรงม้า
ครับผม
แต่ถ้ารุ่นที่เป็นสองมอเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
ครับ
จะมีห้าร้อยเก้าสิบแรงม้ามาพร้อมแบตเตอรี่ L แอล เอฟ พี ขนาดแปดสิบสอง
ฮะ
กิโลวัตต์อาวทำให้เขาวิ่งได้ไกลสูงสุดคือหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับผม แต่ตัวนี้ไม่น่ามาบ้านเราเพราะว่าเขาเป็นซีดานครับ
คือจริง คือทรงรถนะฮะ
ซีดานบ้านเราขายไม่ดี
ด้วยทรงรถคือถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาทำตลาดถ้าผมมองนะราคาที่จีนอาจจะอยู่ล้านกับสี่หมื่นนะแต่ถ้าเกิดดูกับ
ฮะ
position ที่ทาง Changan วาง แบรนด์อวตาร
ครับ
ไว้เนี่ย
ครับ
อย่างตัว B ป้าเราป้าเรา C
อ่า
C เอส ยู วี ของเขาอะ
อืม
ราคาค่าตัวก็ไปสองล้านคือเป็นพรีเมียมเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
premium brand
ถูก
ซึ่งถ้าเอาอวตารในในตัวนี้มาเนี่ยศูนย์หกมามาขายเมืองไทย
นั่นเลย
ก็ต้องไปจัดวาง premium brand สมมุติว่าอย่าง บี วาย ดี Seal
อืม
ขายอยู่อยู่ประมาณ ล้านสาม
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องเหยียบสองล้านอ่ะ
ใช่
คือคือจะวาง position มันจะเป็นถูกเป็นวาง premium brand
ครับ
ซึ่งตลาดเมืองไทยถ้าวางสองล้านเอานะ
ขายยาก
ลบนะก็ราคาพอกับซื้อ Accord กับ Camry ตัวท็อปอ่ะ
ใช่
มันจะทำยากนะมันก็จะทำยากนิดนึง
ขายยากขายยาก ครับผม
แต่แต่จะชูว่าความเป็นพรีเมียมกว่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งมุมหนึ่งแต่ว่า
ครับผม
volume อาจจะไม่ได้เยอะ
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
ครับผมอ่ะรอดูครับนะฮะว่าจะมีมาแวบๆไปโชว์ไหมแต่ไม่น่ามีมาขาย
ครับ ครับ